อืม
แล้วเอาใบไปให้เราเบิ่งเพื่อนเจ้าให้เบิ่งนี่แหละเบิ่งนำเรานี่แหละ
อืมอืมบ่เป็นหยังเอาอันนี้เงินยาข่อยฝากให้เจ้านี่
เออ
เรามาแต่หาสหรัฐอเมริกานี่เอาเอาเงินเลยอวยพรให้เพิ่นนี่นี่สองร้อยบาทนี่เอา
เด้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงฝากเงินฝากคำมาให้ใช้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บได้ไข้มีร่ำรวย
อายุมันขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮง
เว้าก็บ่เป็นเออ
อืม <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ข่อยก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายเพอเห็นเจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเลย บ่เจ็บบ่ไข้แล้วทำมาหากินเองบัดนี้เพิ่นให้ชีวิตใหม่เลย เอฟ ซี ก็ได้ คือฮู้แหล้ว เฮาสิไปถาเพิ่นแต่เพิ่นซอยก็บ่ได้ เอาเงินอันเนาะตีแต่ให้มาเนาะ
ไวขนาดน้องแอมมา
ตีแต่บ่บอกให้มาเนาะไว้แล้วเนาะ
ไปดี
ลงหานางลงฮะไปนางลงผู้ คือไวที่คือฮอดไวที่คือบ่อยเจ้าไหนจะมาเด้อว่าไวขนาดเนาะ
ไว้เดี๋ยวอย่างมาแตนาผู้
ใครมาส่งกิน
กำลังคนเข่าฮะ
ใครมาส่ง
เบามุน
บ่มุนได้บาด
ลูกถามมาลูกถามมานี่ใกล้
พระเฒ่ามา
อืม
โอ้ยกล้องคือเป็นจังสี่บาทคือมัวแต่น้องมะนาวเอ้ยบาทให้เด้อบาทให้เด้อเด้อเด้อ
เป็นยัง
จักมัน
ใช่รถจ้ะนะ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ไปขนาดเนาะใครมาส่งกินนี่
เบามุน
ขอมาน้ำเรา
เราว่าขี่บ่ขี่ได้วะ ปัญญายังบ่ฮอดครับ
ไปพ่อ ไปพ่อกันเราอยู่ไส
อยู่เพื่อนยาเจ้านี่
เออ อัน ว่าจีเมื่อน่ะโทรไปหาอยู่นะว่าตู้ข้ามวานโทรไปโรงพยาบาลน้องมะนาววันบุติดว่ะว่าเสียมาหาอัน
มักเตอปิดเครื่องกลางเว้นนั่นมันไปเกี่ยวข้าวหน้าบ้านมันปิดเครื่องแม่น ลงเกี่ยวข้าว
แม่นบ่ เออ เมื่อน่ะข่อย ย่าพี่น้องเขามาจากต่างประเทศหรือเพิ่นอันเอาอันสินกับเสือมาฝากเจ้ายางมัดผอกมัดผมว่ะ
อืม
โทรไปเลยเออน้องมะนาวมาดูเราว่าอยากอัน อยากเห็นหน้าอยากอัน อยากเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่ในคลิปเนาะ
แล้วเมื่อไรสิ
เราเมื่อสวรรค์แหละเราบ่ได้เมื่อดอกเราจะไปอยู่สวรรค์เรามาเดือนหนึ่งพูดเราจังสิเมื่อนะ
อืม อืม
ว่าสิไปหาอันบองเจ้าเกี่ยวข้าวกับอุ้ย คือบ่ได้ อัน มันบ่พอสิได้ไปมันทางยากทางหักกะแหงแม่นบ่
ถ้าหากแห้ง
เกี่ยวแล้วเราบ่ข่าวหรือยังเดี๋ยวนี้
ยังอยู่
ว่าเอฟ ซี พังดู
ยัง
ได้ตั้งให้ละข่าว
ปั่นทีหนึ่งเดียว
ปานทนึงได้จักสอบหรือปานทนึงนะ
เช้าเช้าสองศอก
ถ้าสองสอบผู้โอ้
เช้าสอง
ยังยังยังจะให้จังบัดนี้
ยังสามสี่ให้อีกนะเขาบ่งามเล่มหมาที่ดอก
เล่มเอา
เออเขามีหยา
อ้าวมาสั่งว่าจังหวะ
<laughs> เขามีหยา
เขามีหยา
อืม
คือบลกหยา
ไม่ลกแล้ว ลก
ตัวบลกเลยเนาะ
ลกบ่ไหวมัน
ตัวบลกหยามันก็มีหยาให้เราบ่มนเนาะ ว่า
<laughs>
แม่นค่านอนเว้นบ่จากบลกน่ะ
บ่ไปนอน
เออบ่ได้นอน ได้ได้ได้แต่เช้าสอบหนึง
ในเช้าสอง
กุ้มกินอยู่บ่เช้าสอบนะ
ไม่กุ้มแล้ว
นะสั่งว่าเธอบาทเฮ็ดลงทุนบ่ไทยลงทุน
ปุ๋ยสองศอกหนึ่ง
อาแถมจะสามใบเลยคือของแถมลงมาเอาเงินมา ได้สำนัก ผู้สองสอบหักร้อยหนึ่ง ลงทุนเฮ็ดนาบ่เท่าใดสิถาม
ปุ๋ยช่องชอบแล้วก็ ก็หันก็น้ำมันก็ตู้ความชื่อ
อืมเบิดประมาณเท่าใดบาท
เพิ่นก็บ่หลายปานใดละ
หึ
หมุง สามสี่ พันแหละ
สามสี่พัน สามสี่พันก็ใครก็บ่เฮ็ดอยู่ได้ซาวสอบก็คำไปซื้อก็บ่หลายเติมเนาะ
เขาปลูกชอบเดียวได้ชาวสอบมาแล้วน่ะ
อืม
เขาปลูกชอบเดียว ปั่นปั่นได้ได้ชาวสอบ
เราว่า
บ้านนะ
ไปตามน้องมะนาวมาด้วยเห็นน้องมะนาวได้เราว่ะเอ้าว่าไปเวลาโทรไปรถ โทรไปจังได๋ก็ บ่ติดรถโอ้ยว่ะ มือใหม่จังไสละมาซะว่ะรถ
อืม
เซาเลยเราก็บ่อยู่ซ้ำเราไปหมุกเลย
ไอ้มุกเลยติใครอยู่น่ะใครอยู่น่ะ
จักเราไว้ใช้ มีแต่พอตู้
อืม
จักเราไว้ใช้สินสินกับเสือกับจักเราไว้ใช้มันมีสินกับเสือสีบัวละชุดหนึ่งเรามาผักนะ
อืม
แล้วก็มีสีเล็บแล้วก็มีมีสีซบเรามาผักแต่อเมริกาพวกที่เราถือมาแต่อเมริกาพวก เราเอาขึ้นเครื่องมาแต่ผู้ต่างประเทศผู้
อืม
ได้ ชุดหนึ่งแล้วก็โบผูกผอผูกผม กิบเกิบนะเรามาผากนะ ข่อยเข้ามาข่อยก็คิดว่าเราสิอยู่เฮือนข่อยบ่จักฮอดว่าเราเซาเลยเราไปหมุก
อืม
ไปไทยไปซื้อเครื่อง คือบ่ได้ดำไปเลยเนาะเฮ้ยดำดำนาเกี่ยวข้าวกันเนาะ บ่
ฮะ
คือบ่โตคือบ่ได้ดำไปเด้
จักแล้ว
หาตุ้ยขึ้นอยู่บ่ได้ดำไปหาตุ้ยขึ้น
อืม
บ่ได้มีอันไผโทรมาหลินบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้มี เอฟ ซี โทรมาหา
อืม
คือได้ยินในคลิปว่าอันตู้ซิดว่าสิเอาผัวว่าตะกี้บ่
บ่เดียว
ว่าว่าในคลิปได้อันว่าถ่ายคลิปได้
ถ้าคิดนะ
เออ
บ่ได้เอา
ฮะ
บ่ได้เอา
บ่ได้เอา เห็นสัมภาษณ์ว่าสิเอาผัวเอาหยังว่าเอาผัวอันพี่รอว่าโอ้ยเราว่าเอาผัวบ่ได้ซื้อยาให้กินได้บ่ได้ซัพพอร์ตได้ป่ะนี่เราว่า
ยาเฮาก็ยังดอกเดือนหนึงจักสิเบิดได้
ยากินยังเดือนหนึ่ง บ่ได้มีพอหักไม่หักในในไซโทลินบ่ได้หยัง
บ่บ่มี
บ่มีเลย
อืม
YouTube กับบ่มีใครเข้ามาถ่ายบ่เดี๋ยวนี้
บ่มี
ตู้คำไปทำงานได้แล้วซาดแล้วเนาะ
ความไปทำงาน
นั่งถ่านั่งถ่า ตู้คำไปทำงานแล้วซาดบ่านี่โอ้ย
นะ
เป็นห่วงอยู่ว่าสิไปหาว่าสิไปหลินกับผู้ที่กระเทินมันอยู่ไกลกันก็เลยบ่ได้ไปหา นี่ก็ยากเวียกแน่ ไปขอนแก่นสองเดือนฮักกะมา พาน้องพิมพ์ไปหาหมอ
อืมไปนะ
มาแล้วบ่ได้ไปเศร้าแล้ว พี่รอเราว่าโอ้ ได้เห็นน้องมะนาวเว้าในคลิปอันตู้ซิดว่าสิเอาผัวบ่เพิ่นว่าจังใด คันเอาผัวนี่โอ้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นซอยเหลือเพิ่นสิมาซอยอยู่บ่ไปไปเอาผัวเอาหยังมัน บ่คือบ่มีลูกมีผัวเด้เพิ่นว่าเนาะ สิไปเอาผัวเอาหยังมันก็ลำบากคันเพิ่นสิเลี้ยงสิเบิ่งก็แล้วแต่เพิ่นว่า
บ่ได้เอาเพิ่นเว้าซื่อดอก
อืม
บอกว่าสิมาแต่บ่ได้มาเลย
บ่ได้มาเลย
อืม
ยังกินปกติอยู่บ่ยาเด้อ
กิน กินแต่ตอนแรกหั้นแหละกลางคืนกินนะ
ตามหมอสั่ง เป็นได้ไดคุมื้อนี่กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ข้าวแซ่บนอนรับอยู่
บ่ได้หูแว่วบ่ได้ตาพางบ่ได้เห็นผีเห็นหยังบ่
บ่
ปกติเบิดเลยเดี๋ยวนี้ หน้าใสเนาะนี่เนาะ หน้าใสถือว่าเบิดฤทธิ์ยาคุมแตะโดนเลยหน้าก็เลยใส ไวได้นี่น้องมะนาวเอ้ย
ไวบ่
สิฮอดปีหนึ่งได้ค่ะ อัน เฮาไปห้องหมอเบิ่งเฮาเฮา ตู้ซิดพาพาตัวไปหาหมอนี่ผู้ที่เขาดาวไปหาหมอเมื่อแต่บิดปลดโซ่ ผู้ที่เขาดาวนี่ฮอดฮอดเดือนสิบสองเนี่ยเดือนสิบเลยนี่ เดือนสิบเอ็ดเลยนี่เดือนสิบสองเดือนหน้าก็แปลว่า ครบปีหนึ่งที่จะไปหาหมอกินยา ถือว่าไว้อีหลีจากที่ปลดโซ่ คะแนนว่า เฮาบ่ไปหาหมอบ่บ่ไปกินยาอยู่หมุกนี่ยังสิได้ใส่โซ่คือเก่าได้นี่
อืม
เป็นบ้าเป็นป่วงคือเก่าได้นี่ร้อนคือเก่าเลย ดีแล้วยัง ได้อันไปหาหมอสมัยเนาะ ยังอันยังดีสมัยยังบ่ได้ใส่โซ่ใส่หยังเลย
เรายังไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เออมันบ่
อยู่อ่ะ
อืมไปอยู่
ไหนเขาบอกเราสัมภาษณ์พี่น้องไปเกี่ยวข่าวว่าเดี๋ยวนี้
เออ
นั่นเขายังเห็นเขายังแปลกแล้วว่าสาวมะนาวดีขึ้นหลายลีโลเขา
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วมึงกะ
บ่อยากเชื่อสายตาเลยเนาะ อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีว่าสุหมองสุบอนแล้วแบบซอยเรือ จนว่าเป็นคนเป็นผู้เป็นคนเลย
ให้ให้เอาดีเอาเศร้าเนาะเอาดีเอาเศร้าย้อนเพิ่นคือหัวใจเพิ่นได้หลาย
แมน ตะกี้ผมโบวีน้ำบ่อาบโอ้ยนับจังอันนี้
อาบน้ำเครื่องคู่ติ
เครื่องคู่ ขี้หัวเต็มหัว ไผสิว่าสิ ไผสิว่าน้องมะนาวสิเป็นคนซำนี้เนาะพี่น้องแบบ น้ำบ่อาบหัวนี่ไปขี้สูตรตังเมแล้วยามยามหนาวไปสิแล้วหนาวแม่ก็ใส่สูไว้ในเทิงเฮือน ไปใส่กับบ่ได้บาดนี่ ไปใส่กับบ่ได้เฮ็ดยามสชะอยู่ผมกะ เห็นอยู่บ่คลิปตัวเองจื้อได้อยู่บ่
เห็นอยู่
เป็นจังได๋ไปเบิ่งคลิปเจ้าของตัวเก่าบ่อายตัวเองบ่ สวยขึ้นแล้วเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยแบบไปเอาผัวแล้วแล้วพี่รอแล้วว่ะ เอาผัวผู้ใหญ่บ่ได้ support ได้ซื้อซื้อยาให้กินเพิ่นไปเอาผัวผัวแล้วเลี้ยงว่ะผัวแล้วเบิ่ง ตะกี้ผัด แต่บ่ทันเช้าผัด คือบ่มาซื้อให้กินเนาะผู้บ่าวกับเราอะเราเราก็เว้าโซกันซื่อๆดอกกับข่อย เพิ่นก็แล้วแต่น้องมะนาวดอกตามใจ ตันตัดสินใจความมัน ความเคารพตัดสินใจ อ่าเคารพความตัดสินใจของเจ้าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าฝากให้คิดว่าเฮาบ่ได้คือคนปกติถ้าเอาลูกเอาผัวไปก็ อย่ามัน คันเพิ่นสิดูแลเจ้า support เจ้าก็โอเคบ่เป็นหยัง แต่ว่าคะแนนว่านั่นก็ยังบ่คือของคืดเพิ่นว่า ใครนี่ล่ะบ่
นะ
เพิ่นบ่ได้โทรมาหาบ่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่โทรมาเฮานะ
อืม
โทรอยู่โทรหาถึงโทรเทื่อหนึง
เราบ่ได้ผ่านเงินมาให้ซื้อบ่ข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะ
บ่บ่ได้ฝาก
แหน่ ปานนั้นก็สิมาแต่งมาขอ อ่าน้องมะนาวเนาะเขาก็บ่อยากให้แต่งไปได้เฮากันเนาะแนว คาว่าเออกุ้มหุ่มกะใครอยู่ ยันมักซื่อๆบัดแล้วบัดโดนๆไปละทิ่มกันพอแห้งนะ เป็นไปได้กะ คะแนนว่านั่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่กับแม่ตัวเองหั้นแหละสำบายสะดวก เนาะมะนาว ที่ฮอดอยู่ว่าสิไปเบิ่งว่าสิไปถ่ายหม้องเกี่ยวข้าวบ่ได้ถ่ายซ้ำ บ่ได้ลงไป หา
เรายังสิมาอีกบ่อน มาแต่อันนั้นน่ะ
ย่าข่อยนะ
เออ
จังได๋เราบ่ได้เข้ามาแล้วเราอยู่สวรรค์พู้น
อืม
เราอยากเจอเจ้าเราว่าเอาทั้งสีเล็บเอาทั้ง ยางมัดผมทั้งสินเสือไม้มาต้อน รถว่าโอ้บ่ได้เจอนางมะนาวสำนอนเราว่าเนาะ บักกะตุ้มบักกะหยังเรามาให้นะ เครื่องเอ๊ะคือหยังน่ะนะ แล้วก็ว่าอันใดบ่ใส่ก็ให้น้องมะนาวเด้อเราให้ให้เราได้บุญได้หยังนำกันเรา ตัวเองก็ ขอบคุณเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝากเงินให้เจ้านำก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็
อืม
หลายเติบเนาะคำว่าบ่หลายก็ เพื่อเพิ่นสิให้เงินบ่แม่นน้อยๆได้เพิ่นเพิ่นฝากเงินให้เจ้านะสองร้อยบาท
อืม
แล้วก็ชุดชุดหนึ่งแล้วก็มากระตุ้มแล้วก็เดี๋ยว สีเล็บสีซบ ให้นะแต่ว่าเซาเลอเอาไว้ข่อยบ่ฮู้เอาไว้ไสมีแต่ บัตรมื้ออื่นเรามาแต่หมุกเจ้าจะขึ้นมาเอานำเราเด้อ
อืม
เพราะว่าข่อยไปหาเบิ่งแล้วอยู่ในเฮือนกินนี่มันบ่เห็น มันบ่เห็น
แล้วคือบ่โทรถามเรา
จักเราว่าอยู่สิไดมันบ่ติดแล้วเราไปหมุกมันบ่มีสัญญาณ
อืม
เราจะขึ้นมาเอานำเราค่ะ ขอยบ่จักเราไว้บ่อนใดบ่อนข่อยบ่อยากค้น ที่เฮา เอฟ ซี ทุกคนอยู่ เผื่อน้องมะนาวเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ ก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มีเอื้อยซาร่าบ่มีพี่หล่อบ่มีแม่อยู่สวีเดนอยู่นอร์เวย์ อยู่อ่ะอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์บ่จังหลายประเทศลืมเลยสักอึมกับพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทุกหม่องทุกบ่อนถ้าบ่มีเพิ่นมาซอยเหลือ น้องมะนาวคือสิบ่เป็นผู้เป็นคนดอก เนาะน้องมะนาวเนาะ
อืม
เอาอันตุคำโทรมาหลีนำอยู่บ่
โทรอยู่คืนนี้ก็โทร
โทรมาในใด
แล้วว่าเกี่ยวข้าวอยู่บ่เกี่ยวอยู่ว่ะไปช่วยป้าแน่เกี่ยวข้าวตัวเองแน่ว่ะ
อืม แล้วแล้ว YouTube ก็บ่เอาหนังเค็มให้กินอีกแล้วเด้เนาะ
อืมบ่มี
หากินได้สแต่ละมื้อน่ะ เห็นเอาไหม
แกงหน่อไม้ขุดจิรอชนะกินแล้ว
พุดจิโล แถวหน้าน่ะบ่
แถวหน้าแหละ
แต่ได้แม่เดี๋ยวนี้เช้าตีแล้วบ่แม่
เช้าเด้
บ่ได้ตีกันบ่เดี๋ยวนี้
อืม
น้องแอมไปซะน้องแอมน่ะ
เยี่ยมไปหาเงิน
มันผ่าเงินมาให้อยู่บ่
อืมบ่ได้ฝาก
เป็นหยังคือบ่บอกมันผ่าเงินมาให้เนี่ย
มันชื่อโทรศัพท์มันโทรศัพท์ตรงหน้ามันชื่อโทรศัพท์ใหม่บ่ได้ซ้ำเงินนะ
โอ้ยไปทำงานก็โฮมเงินโฮมคำเนี่ยเนาะพอมีเหือมีแฮง บัดยามได้สิได้เงินไปบ่โฮมจักเทื่อ บ่ได้มีคนมาซอยอีกเด้เขาให้ทำมาหากินเองผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยเลย ให้เป็นคนจบคนดีเลยมีสติสตังค์แล้วก็ ทำมาหากินเองเพิ่นบอก
เติมเติบบ่เวยออกมาทำ
แป๊บนึงมันใกล้ ข้าวหนึ่ง เงินแม่เพิ่นย่างมานำบอกกินเราไปใส่กินนี่
เราไปเอาอันเงินเอี่ยมว่าสิฝากมาล้านหนึ่ง
อืม
แล้วเอาใบไปให้เราเบิ่งเพื่อเจ้าให้เบิ่งนี่แหละเบิ่งนำเราเนี่ย
อืมอืมบ่เป็นหยังเอาอันนี้เงินยาข่อยฝากให้เจ้านี่ เรามาแต่หาสหรัฐอเมริกานี่เอาเอาเงินและอวยพรให้เพิ่นนี่นี่สองร้อยบาทนี่เอา
เด้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงฝากเงินฝากคำมาให้ใช้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บได้ไข้มีร่ำรวย
อายุมันขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮง
เว้าก็บ่เป็นเออ
อืม <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ข่อยก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายเพอเห็นเจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเลย บ่เจ็บบ่ไข้แล้วทำมาหากินเองบัดนี้เพิ่นให้ชีวิตใหม่เลย เอฟ ซี ก็ได้ คือฮู้แหล้ว เฮาสิไปถาเพิ่นแต่เพิ่นซอยก็บ่ได้ เอาเงินอันน้องแอมมาผากมาล้านหนึ่งคือหน่อยแท้
มันบ่ได้เห็นว่ะ
ผากมาแต่ไสคือผากล้านเดียว
เดือนละเก้าพัน ฝากมาคือน้อย
มาจากกรุงเทพบ่
เออ
อืมอืมโอเคบ่เป็นหยังเอาคลิปนี้ก็ น้องมะนาวก็สอกกึ่มกับสิได้ขอลาพ่อพี่น้องไปก่อนจบคลิปก่อนซะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจตลอดมาแล้วก็ติดตามน้องมะนาวตลอดมาเนาะ น้องมะนาวก็เป็นคนจบคนงามและเศร้าแล้วบ่ได้ใจโซ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแหละ
ได้คลิปนี้สาวกึ่มกับน้องมะนาวก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีน้องมะนาว
สบายดี